เอา155ขึ้นแล้วครับพี่น้องครับนี่แหละเงาหางครับพี่น้อง นี่ ตัวใหญ่มากเด้อ นมบ่มีติ่งครับพี่น้องนี่แหละพวงหางก็ได้ เอาผู้ใดอยากจะได้แบบนี้เด้อครับพี่น้องครับนี่ตัวใหญ่เด้อครับเด้อนี่ ครับสวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ผู้ใดที่รอเบิ่งงัวของพ่อหนอมนะครับเนาะว่าเราได้มาใหม่แบบใดนะครับมื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้อง มาเบิ่งกันนะครับพี่น้องครับอันนี้คือมาใหม่นะครับเด้อแล้วก็เห็นทางหลังอยู่พูนเห็นแล้วมีควายแม่ลูกนะครับพี่น้องครับก็ถือว่าโตงามอยู่เด้ผู้ใดอยากจะได้ควายมื้อนี้เนาะพ่อหนอมเพิ่นก็มีมาให้นะครับพี่น้องครับนี่แหละแล้วก็ส่วนตัวใหญ่ๆนะครับพี่น้องครับหัวเอฟหัวหล่นอยู่หั่นเนาะครับเนาะ อันนั้นเป็นจากไอ้คลิปเก่าเด้อครับพี่น้องครับ บัดนี้มาเบิ่งคลิปนี้ว่าเราสิเปิดไปเท่าไหร่นะครับเด้อผู้ใดอยากจะได้หัวเอฟหัวใหญ่นะครับพี่น้องครับก็มารอลุ้นกันนะครับเนาะเอาก่อนอื่นไปพูดคุยทักทายกับพ่อหนอมกันครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
พอมื้อนี้ก็เห็นเล่นมีควายคู่หนึ่งครับผม
<laughs> ไว้
นี่นะครับเด้อ
กระแสคุ้ยขึ้นมาแห้งเดี๋ยวเอามาลองมึงครับ
กระแสควาย เพื่อผู้พี่ผู้น้องอย่างไรเนาะพ่อเนาะ
ครับมีพี่น้องคนอยากเลี้ยงคุ้ย
นี่นะครับเด้อมาเบิ่งควายของ
ว่าบ่ถิ่มจะงัวก็เลี้ยงคือเก่าหามาคือเก่าละ
ครับผม เอา นี่แหละครับเอาคู่นี่นี่มาใหม่นะพ่อเนาะ
มาไหมครับ
ล่าสุดสดสดร้อนๆครับ
ขอมา2 วันแล้ว
สองมือแล้วตัวนี้เป็นลูกของพ่อได้ครับนี่
ครับ ของไอ้ทศพล
ทศพล YZ116
ครับ
ตัวบักใหญ่ได้ครับจักเดือนแล้วครับพ่อนี่
9 เดือนครับ
9 เดือนตัวบักใหญ่สูง140ได้เหรอเด้อพี่น้องตัวนี้เด้อ
ครับครับ
นี่นะครับพี่น้องครับ เนื้อตัวแม่มันครับพี่น้องครับแม่มันก็สิ155ได้อยู่เด้อตัวนั้นนี่นะครับเอาวัวอายุ9 เดือนตัวนี้มีใบให้น้ำมาพอใบเกิด
มีครับมีเรียบร้อยครับ
อันนี้มีใบมาให้น้ำอยู่เด้อครับพี่น้องครับหัวเฉียงเฉียงเดี๋ยวผม อันนี้น่าจะเฮ็ดเขาเลยเด้อครับพี่น้องแผลหายสนิทแล้วนะครับเนาะเอาเพิ่งก็กินยาอย่างเดียวแหละครับขอขาแบบนี้แหละพี่น้องครับทศพลพอพันธุ์นี่เพิ่น มันเป็นงัวโตใหญ่อยู่แล้วไหมครับพี่น้องครับนี่แหละลูกออกมานี่ครับพี่น้องนี่ตัวอย่างใหญ่นะครับเด้อนี่แหละจิ๋มครับพี่น้องครับ ผมเบิ่งนมก่อน นมตัวนี้ซี่หัวซี่เต่าอยู่บ่มีติ่งนะครับพี่น้องครับนี่แหละพ่วงหางกับเบิ่งเอาพี่น้องครับ ด้านข้างได้เดี๋ยวเบิ่งไส้แม่ครับพี่น้องครับลูก140แม่ก็จะประมาณ155ได้เด้อครับพี่น้องครับนี่แหละ มาเบิ่ง ไอ้จังตัวนี้เป็นลูกของพ่อใดครับไอ้ จังตัวนี้เป็นลูกที่ใดของแม่ครับ ตัวนี้
ที่สองครับ
ลูกที่สองเนาะ
ครับ
แม่นี่ผสมไปครับพ่อนี่
ได้6 เดือนแล้ว
ท้องอ่ะ อันนี้ใส่ KF68
ครับตรวจเศร้าเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้นี่คือแม่ท้อง6 เดือนกับKF68 นะครับพี่น้องครับตรวจท้องอัลตราซาวด์แล้วก็คือรับประกันท้องให้มันเท่าตัวแม่มัน
ครับ ล้านเปอร์เซ็นต์
1,000,000%มาสั่นครับพี่น้องครับเอาวันที่ผสมของตัว
ครับครับ
KF68 นะครับเด้อ4 เมษายนนะครับพี่น้องครับ กะกำหนดคลอดกะ15 ถึง 20 มกราคม 65นะครับพี่น้องครับเอารับประกันทองให้นะครับพี่น้องเด้อ
ครับประกันครับ
นี่นะครับพี่น้องครับผู้ใดอยากจะได้นะครับพี่น้องครับเห็นนะ บ่เห็นว่าสิเบื้องหลอดมันติดครับพี่น้องครับ20 2020วะเนี่ย เด้อพี่น้องเด้อ เอา ผู้ใดอยากจะได้เด้อครับพี่น้องครับหลอดผลิต เดือนมีนาเด้อครับพี่น้องครับ2021ผสมเมษาก็โอเคครับหลอดผลิตก่อนอยู่ ผู้ใดอยากจะได้เด้อครับเด้อกัดเบิ้งให้พี่น้องสั่นละครับเพื่อตัดสินใจง่ายๆนี่นะครับเด้อ ใครอยากจะได้คู่นี้ไม่มีตำหนิเด้อครับ ตัวลูกกับมีใบเด้อครับจังขอแล้วเบิ้งเอาครับในกระเป๋าหุ่นละ
ครับ
เอาพอคู่นี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับนี่
ผู้นี่เปิด200,000 กับ 5,000ครับ
200,000กับอีก 5,000นะครับพี่น้องครับเอา
ครับ อย่างต่อรองในคือเก่าละ
ต่อรองได้คือเก่าเด้อครับพี่น้องครับนี่นะครับเด้อ เอาใครอยากจะได้ครับพี่น้องครับไต่สองมาได้เท่าไหร่ก็ถามเราเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ครับครับ
200,000กับอีก 5,000ห้องไป 200,000 เพิ่นก็ดี
บ่ยากพ่อหนอมนี่
เราต่อได้หลายเอาจริงๆเราต่อได้หลายเลยพี่น้องเด้อ
ขายอย่างเดียว ครับ
นี่นะครับพี่น้องครับใครอยากจะได้แบบนี้นะครับเนาะ เอาไปทางไปหาแม่ลูกไป ลูกทศพลนี่ตัวใหญ่นะครับพี่น้องครับเอานี่ เบื้องเงาหางเบื้องท้ายครับพี่น้องครับ
หางงาม
นี่
หางสวย
ส่วนท้ายส่วนหางนะครับเนาะนี่แหละเบื้องหางสกันคูกับแมวครับพี่น้องครับ นี่แหละ ทายาททศพล 200,000กับอีก 5,000ครับพี่น้องครับตัวนี้เนาะ งวดคูนี่เป็นงวดที่เฟรมใหญ่ด้วยครับพี่น้อง เฟรมใหญ่มากเนาะเบื้องหางพ่วงหางแม่มันครับพี่น้องครับพ่วงหางหมกใหญ่พุ่น เบื้องฟ้อยหางหมกใหญ่ด้วยครับเด้อ เอาพอฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับบัดนี้
064
ครับ
006 6263ครับ
ครับผมเอาพี่น้องครับ
พ่อหนอมงัวงามบ้านมี
พ่อหนอมวัวงามบ้านหมี่นะครับพี่น้องนี่แหละต้นไทยของแม่กับบ่มีติงคือกันนะครับพี่น้องครับ
ครับ ครับนมงามดี
นี่ นมสวยๆ
สีเต้าสีเต้า
ทั้งแม่ทั้งลูกบ่มีติงครับพี่น้องครับเอาเบิ้งลูกชัดๆพี่น้องครับเห็นแล้วก็โทรมาพูดคุยสอบถามต่อรองได้นะครับเอาพอไปเบิ้งตัวใหญ่ๆตัวเอฟตัวคุณครับพี่น้องบัดนี้ สนับสนุนโดยอาหารวัวตราวัวเพชรบัวเพชรอาหารวัวโปรตีนสูงน้ำนมดีมีคุณภาพวัวอ้วนอาหารปลอดยูเรียต้องวัวเพชรสูตรโปรตีน 18% และสูตรโปรตีน 22% ใช้ได้ทั้งโคนมโคเนื้อโคขุนโคสวยงามโคแม่พันธุ์โคพ่อพันธุ์โครุ่นโคอุ้มท้องและโคนมสนใจติดต่อ 0897102244 สิงห์คำฟาร์มอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามแบบนี้ต้องลอง ตัวนี้ก็ต้องบอกพี่น้องก่อนนะครับพี่น้องครับว่า เป็นวัวที่ตัวใหญ่มากนะครับเด้อมาเบิ่งคาตัวมื้อนี้ว่าเพิ่นจะเปิดจะห้องไว้เท่าไหร่เด้อครับเด้ออยู่ป่าหญ้าหม่องเก้าเนี่ยนะครับพี่น้องครับ F1 นะครับเด้อเอา ตัวนี้ส้นสูงกับ150กว่าแล้วครับพี่น้องครับกับซ้ำแม่นั่นแหละได้ความหนาความลึกความตันนะครับพี่น้องครับ มากๆเลยล่ะตัวนี้นี่เด้อ อันนี้ เราจะพาเบิ่งครับผม นี่แหละส่วนหนาเดี๋ยวให้พอเราหาใบเอกสารของงัวกันครับพี่น้องครับมีใบอย่างมาแน่แล้วเขากับเบิ่งงัวไปนี่แหละครับนี่ ใครอยากจะได้งัวใหญ่ๆแบบนี้นะครับเด้อจับกล้องขึ้นละขี้ฟ้าละมาโลดพี่น้องว่าที่ให้ไทยงามๆแหม นี่เนาะ นี่ มาแล้วคุณ เอาสีแดงเข้มดีอยู่เด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ นี่แหละครับผมกับสียางวนเบิ้งนี่แหละตัวนี้ได้ใบเอฟมาให้เดี๋ยวได้พี่น้องครับ สูงใหญ่เด้อครับพี่น้องครับตัวนี้ สูงใหญ่155บวกแล้วครับ นี่ครับว่า160พุ่นละ เอา155ขึ้นแล้วครับพี่น้องครับนี่แหละเงาหางครับพี่น้อง นี่ ตัวใหญ่มากเด้อ นมบ่มีติ่งครับพี่น้องนี่แหละพวงหางก็ได้ เอาผู้ใดอยากจะได้แบบนี้เด้อครับพี่น้องครับนี่ตัวใหญ่เด้อครับเด้อนี่ เป็นวัว
ใส่
ตัวนี้ งัวผสมไปพอ
ในเดือนเป็นเดือนนะครับซีว่าแยกเพศ
ใส่ซีไว้แยกเพศไว้เป็นเดือนเลยเด้อครับพี่น้องเด้อ อันนี้มีใบเอฟเดี๋ยวผมจะเอาเบิ้งใบเอฟให้ครับผม
ติดบ่ติดบ่ท่านหูจัก
ครับผม เอา
บ่ได้ประกัน
นี่นะครับพี่น้องครับ ตัวนี้เป็นงัว F1 นะครับพี่น้องครับนี่แหละตัวนี้เป็นวัว F1 แต่ว่าในใบ F นี่บ่ได้มีทะเบียนประวัติของพ่อของแม่มานะครับพี่น้องครับก็คือให้พี่ให้น้องฮู้ไปเนาะครับว่างัวที่จะเอามาจด F1 นี่ก็บ่จำเป็นต้องมีใบนะครับทางสมาคมเพิ่นก็รับจดอยู่ขอให้เป็นรูปลักษณ์ลักษณะออกเป็นงัวบรามันนะครับเนาะแต่ว่าตัวนี้ผสม CY096 มีใบผสมให้ครับพี่น้อง
ครับ
อันนี้ CY096 นะครับเด้อ นี่ ตัวนี้แหละครับพี่น้องครับนี่ อันนี้มีใบมีหลอดไห้นะครับพี่น้องครับ นี่นะครับผสมวันที่27สิงหาปี64นะครับพี่น้องครับ27สิงหาปี64แต่ว่าส่วนหลอดติก็ผลิตก่อนอยู่เด้อพี่น้องเด้อวันที่10เท่าไรนี่แหละ
บางที่บางหมอเขารับไป จ่ายใส่บ่หมดเขาก็ใส่อยู่คือเขาละ
ครับผม
มันบ่หมด
เอาผู้ใดสนใจอยากจะได้นะครับพี่น้องครับตัวนี้เนาะ ครับ เอาพอตัวนี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับบัดนี้
วันนี้เปิดราคาพิเศษเพราะว่าต้องการอยากได้เงินหมุน
ครับ
พอหนอมไม่ค่อยมีเงินนี่
พ่อหนอมบ่มีเงินดิพี่น้องแต่ว่าทีแล้วบ่หน่อยติดถนนย้ำคิดว่าอารมณ์ทันเถอะ
<laughs> ครับ เอาอย่างที่เอา
เอา
175,000 ลดพิเศษมาเนี่ย
175,000คือ
ยังต่อรองได้อีก
ลดพิเศษแล้วเด้ครับนี่พี่น้องต่อรองได้อีกครับก็คือเอาไปรุ่นซีไว้แยกเพจเนาะพอเนาะถ้าติด
เป็นรุ่นครับถ้าติดทองนี่
<laughs>
ราคา300,000งวดแม่นี่
เอาถ้าติดทองมานี่ถือว่าซ้ำถึกเลขครับพี่น้องครับตัวนี้เด้อนี่ส่วนไหนยังไง
ผู้ใดอยากวัดดวงเสี่ยงดวงเอาเลย
ให้พี่ให้น้องเขามาเบิ่งตัวจริงอยู่หน้าคอก่อนนะครับเด้อ เอาเนื่องจากวัวตัวใหญ่และมูลค่าแสนกว่านะครับพี่น้องครับนี่แหละเบื้องไกลๆนะครับเด้อ
ใหญ่
ส่วนไทยใหญ่อีหลีครับพี่น้องครับ
สูง 160
155ขึ้นแล้วครับพี่น้องครับ
55ขึ้น
หลายๆคนอาจจะคิดว่าบ่สูงนี่พี่น้องมันอยู่ป่าหญ้าลึกซื่อๆนี่นะ นี่ เดี๋ยวสิพาอ้อมไปเบื้องส้นหน้าเดี๋ยวได้มีห้างแตนบ่ล่ะอยู่ผมนี่
บ่มีที่
บ่มีห้างแตนที่เนาะเดี๋ยวเราไปเบื้องส้นหน้าพี่น้อง
งัวดีเชื่องดีหูดี
เชื่องๆครับพี่น้องครับสวยๆเดี๋ยวอยากจะดูส่วนหน้านะครับเนาะ175,000นะพ่อเนาะ
ครับครับ
นี่นะครับพี่น้องครับ อ้าว
ยังต่อรองได้อีกครับ
ต่อรองได้อีกนะครับตัวใหญ่อีหลีเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งเอานี่ใหญ่ตัน
จัมโบ้ รุ่นบิ๊กละ
รุ่นจัมโบ้เต็มหน้าจอนี่นะครับพี่น้องครับนี่
ครับ ใหญ่ใหญ่หนา
อ๋อ นี่เบิ่งมุมสูงแผ่นหลังครับพี่น้องมานี่ ตัวใหญ่มาก
หางสวย
เอา
ผู้ใดจะเป็นเจ้าของเนี่ย รีบเลยครับ
ครับผม
ราคานี่ลดพิเศษเพราะว่าพ่อหนอมต้องการเงินหมุน
ต้องการเงินหมุนครับพี่น้องครับเอา
ครับ
บัดนี้ไปเบิ่งควายท่านนั้นครับพี่น้องครับ
วันนี้มีคุ้ยน้ำมาเด้ คุณพี่น้องผู้ใดต้องการอยากเลี้ยง คุ้ยเหลาที่หาใหม่มาเด้
ควายตัวนี้ไอ้เลี้ยวไปนี่เห็นสามอ่องชัดเจนนะพี่น้อง นี่ ตัวหลังตรงดิกตัวกลมอุดุลละพี่น้องนี่ มาเบิ่งว่าลูกของพ่อไหนเด้อครับเด้อหรือแม่ผสมไปหรือท้องไปนะครับเนาะนี่ควายพ่อใหญ่หนอมครับพี่น้องครับมาเบิ่ง
อ่องงามครับ
เอาพอควายตัวนี้นี่อายุจักเดือนหรอครับ
3ครับ3 เดือน
อายุ3 เดือนเอาพอได้มานี่ว่าเป็นลูกของพ่อใดครับตัวนี้
ของไอ้500,000วิไลฟาร์มครับแต่ว่าคุ้ยโค้มโต
เจ้าโอ้เจ้าล้าน500,000เนี่ยนะครับ
ครับเจ้าล้าน500,000นี่แหละครับ
ล้าน500,000ตัวบอกใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ
ย้อยคุ้ยแชมป์เขาแล้วเนาะ
ผู้ใด เจ้าล้าน500,000ของวิไลฟาร์มตัวบอกใหญ่เด้อครับพี่น้องเด้อ
มันแม่ผสมแล้วบัดนี้
บัดนี้แม่นี่ผสมตัวใดพ่อ
เดี๋ยวคำหา
อันนี้แม่ผสมแล้วเด้อครับพี่น้องครับอันนี้ลูกของไอ้เจ้าล้าน500,000นะครับเด้อ นี่มาเบิ่ง
เบิ่มไอ้เบิ่ม
ตัวนี้ผสม
ในรอบนึงแล้ว
เบิ่ มพันล้านนะครับพี่น้องครับ
ครับครับบัดนี้แหละสิ
เอา
รุ่นเหรอรุ่นเลยเบิ่ม
อันนี้ได้รอบนึงแล้วครับพี่น้องเดี๋ยววันที่ผสม
ครับ แต่ผสมเบิ่มก็คุ้มแล้ว
15 กันยายนเด้อครับพี่น้องครับ
ครับ ตอนนั้นของวิไลฟาร์ม เจ้าล้าน 500,000นะ
นี่นะครับ ตัวนี้ผสมเบิ่ม
นั่นก็สวยล้าน500,000ได้แชมป์มาคือกันละ
ครับ
มีแต่คุ้ยแชมป์ละ
ใครอยากจะเห็นก็ไปหาข้อมูลอยู่ ในเน็ตเบื้องได้เด้อครับเด้อคลิปพี่น้องครับนี่สำหรับควายอายุ3 เดือนนี่แหละครับอ่อง3อ่องชัดเจนนะครับตาแต้มแก้มจ้ำถุงเท้าขาวๆเด้อครับเด้อตัวนี้แต่ว่าบ่เห็นกีบครับพี่น้องถุงเท้าขาวชัดเจนครับนี่แหละส่งหน้าครับพี่น้องครับ
อ่องสวย
วันนี้แม่อันนี้ควายตัวลูกที่ใดพอนี่
ที่สองครับ
ลูกที่2นะครับพี่น้องครับ
<coughs>
ควายเฉิงเชื่องมักเล่นครับพี่น้องครับ ลูกที่2นะครับเด้อ สูงกับ440ได้เลยเด้อพี่น้องแม่มันเกิน 142เนาะ
ที่สองครับ วัดแล้ว ครับ
142ดำปืดเลยครับพี่น้องครับ เพราะอ่องมันได้แม่ครับพี่น้องอ่องได้แม่3อ่องแล้วก็ปากคาบแก้วนะครับไผมักแบบนี้นะครับเด้อ มาเอาครับพี่น้องครับ เอาพอคู่นี่ว่าไว้เท่าไหร่ครับนี่
โอ้นี่เปิด 17,500ครับ
175,000นะครับพี่น้องครับ เอา
บ่เปิดหลาย
นี่ละ
เอาทดลองมึงพิสูจน์มึง
ลองเบิ้งครับพี่น้องครับควายคู่แรกของพ่อหนอมครับพี่น้องนี่
ลองมึง อันมัน ได้กำไรยัก 4-5 พันแล้วเอามาอีกวันหลัง
ครับผม
ถ้าบ่ได้กำไรมิดเลยบัด
เด็ก <laughs> กำไร4-5,000นึงบ่พอ
เอ้าทำนั่นละบ่หลาย
<laughs> นี่นะครับพี่น้องครับ
ก็แต่ซื้อเอ็มร้อยซื้อกาแฟ
เอา ซื้อเอ็มร้อยซื้อกาแฟให้ Boonchoo กินครับพี่น้อง
เชื่อ
<laughs> เอาใครอยากจะได้บ่มีตำหนิเป็นบ่พอคุณนี่
บ่มีหรอกครับ
ไม่มีตำหนินม3 หัวให้4หัวครับ
ครับ สี่
ตี
แต่สองหัวเขาก็ซื้อกันแต่ว่า
นม4หัวเด้อพี่น้องเด้อ
เห็นแม่หนึ่ง500,000มันนมสองหัวไหม
นม2หัวมันบ่
ว้ายทำนมข้นนี่เว้ย
<laughs> อันนี้4หัวเด้อพี่น้องเด้อ
สี่หัวครับ
อันนี้ตัวใหญ่อยู่เด้อครับพี่น้องครับเอาผู้ใดอยากจะได้นะครับพี่น้องครับ ค่าตัวตามที่บอกไปนะครับพี่น้องครับเอาไปรุ่นเอาครับพี่น้องครับบัดนี้
โอ้ลูกก็สวย
สำหรับ ลูก
ป้องขา
เอาผมให้เบิ้งใกล้ๆครับพี่น้องครับลูกมันนี่นี่เด้อ
งามงาม
นี่
กูได้เป็นเจ้าของนั่น
ขีบเล็บครับพี่น้องครับเป็นยังไงนะครับเนาะ
โทรด่วนเลย
โทรด่วนเลยเด้อครับพี่น้องครับ
ครับ
เบอร์โทรอยู่หน้าจอตรงนี้แหละเอามื้อนี้สรุปว่าพ่อหนอมกับมีทั้งควายทั้งวัวมาให้พี่ให้น้องได้เลือกนะครับเนาะมักแบบใดเอา แบบนั้นนะครับพี่น้องครับนี่ลูกตัวเมียเด้อครับพี่น้องครับเพื่อผู้ใดคือผมบอกว่าท่านผมกับพยายามไทยเห็นอยู่เด้อครับเด้อนี่ ตัวแม่นะครับเนาะ เอาพอสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบขอพ่อไปแค่นี้นะครับเนาะจาก
ครับครับครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ